การซ้ำ repetition เกิดจากองค์ประกอบที่มีลักษณะเหมือนกันตั้งแต่สองหน่วยขึ้นไป วางอยู่ในที่ว่าง โดยมีที่คั่นหรือเส้นอยู่ระหว่างหน่วยองค์ประกอบที่จะนำมาวางซ้ำๆกัน ได้แก่ จุด เส้น น้ำหนัก รูปร่าง รูปทรง สี พื้นผิว โดยรูปแบบของการซ้ำมีอยู่ด้วยกันสี่ลักษณะดังนี้ หนึ่ง การซ้ำแบบเหมือนกัน เป็นการซ้ำขององค์ประกอบที่มีขนาด น้ำหนัก หรือลักษณะเดียวกัน เรียงต่อเนื่องกันไป สอง การซ้ำแบบลดหลั่น เป็นการซ้ำขององค์ประกอบที่มีขนาด น้ำหนัก หรือลักษณะแตกต่างกัน เรียงจากมากไปน้อย หรือน้อยไปมาก สาม การซ้ำแบบเป็นจังหวะ เป็นการซ้ำของชุดองค์ประกอบที่มีลักษณะเหมือนกัน เรียงต่อเนื่องกันไป ซึ่งภายในชุดองค์ประกอบหนึ่งชุด จะประกอบด้วยหน่วยย่อยที่มีขนาดน้ำหนัก หรือลักษณะแตกต่างกันไป สี่ การซ้ำแบบไม่เป็นจังหวะ เป็นการซ้ำของชุดองค์ประกอบลักษณะหนึ่งๆอย่างอิสระ ไม่มีรูปแบบตายตัว